สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นประจำบน channel แห่งนี้ครับวันนี้ก็จะนำข่าวสารการย้ายทีมมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปชมเรื่องการย้ายทีมวันนี้มีผลบอลพรีเมียร์อังกฤษคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับเปิดอเมริกันเอ็กเพรสสเตเดียมเสมอกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธไป1-1นะครับ พูดถึงเรื่องของข่าวสารการย้ายทีมของเรากันบ้างครับคลิปนี้มีดีล official มาฝากเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะดีลใหญ่มาร์คเกฮีเปิดตัวซบเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงดีลอื่นๆด้วยและข่าวสารการย้ายทีมนำมาอัปเดตเพื่อนๆเป็นประจำเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมในสรุปตลาดนักเตะหน้าหนาว 2026 กันเลยครับ พาเมลัสสโมสรดังในลีกบราซิลแสดงความสนใจดึงตัวกาเบรียลเชซุสกองหน้าของอาร์เซนอลไปร่วมทัพโดยดาวยิงในวัย 28 ปีรายนี้เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บยาวจะได้สัญญาที่จะหมดลงในปี 2027 ทำให้เขามีโอกาสย้ายกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดเดลี่เมล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองโนอาซาดิกี้กองกลางวัย 21 ปีของซันเดอร์แลนด์และอาจพิจารณายื่นข้อเสนอส่งมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยในวัย 24 ปีไปแลกเพื่อคว้าตัวดาวเตะทีมชาติดีอาร์คองโกรายนี้มาร่วมทีม Give Me Sport คาดว่าคอบบี้เมนูจะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปภายหลังการแต่งตั้งไมเคิลคาริกเข้ามารับหน้าที่กุนซือชั่วคราวโดยก่อนหน้านี้กองกลางในวัย 20 ปีดีกรีทีมชาติอังกฤษ 10 นัดเคยพิจารณาย้ายแบบยืมตัวเพื่อโอกาสการลงสนามที่สม่ำเสมอมากขึ้นฟาบริซิโอ โรมาโน อิปสวิชทาวน์แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวอานิส เมเมตีปีกตัวเก่งของบริสตอลซิตี้ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้โดยดาวเตะทีมชาติแอลเบเนียในวัย 25 ปีกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์ ฟลาเมงโกยังคงสนใจที่จะสัญญากับลูคัส ปาเกต้ากองกลางจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแม้จะมีรายงานว่าทั้งสองสโมสรยังไม่มีการติดต่อพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีลของดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็ตามสกายสปอร์ต ควินเทน ทิมเบอร์กองกลางเป้าหมายของเวสต์แฮมและแอสตันวิลล่าไม่มีชื่ออยู่ในทีมตัวจริงของเฟเยนูร์ดในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวว่าโอลิมปิกมาร์เซยได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อแข้งชาวดัชในวัย 24 ปีรายนี้ไปแล้วเดลี่เมล การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอิบราฮิมาโกนาเต้ยังคงไม่มีความคืบหน้าโดยกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย 26 ปีซึ่งค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นฤดูกาลที่ 5 เชื่อว่าตนควรได้รับค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับกองหลังที่รับค่าจ้างสูงสุดพรีเมียร์ลีกทีมทอล์ก ลิเวอร์พูลอาจเดินหน้าคว้าตัวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกองหลังของท็อตแนมสเปอร์เข้ามาแทนที่โกนาเต้โดยมีเรอัลมาดริดที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของปราการหลังชาวดัชวัย 24 ปีรายนี้เช่นกันทีมทอล์ก เชลซีบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชเรมี่ชาเกกองหลังดาวรุ่งวัย 20 ปีได้แล้วแต่ยังจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอใหม่ที่สูงขึ้นเพื่อคว้าตัวแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 จากแรนส์มาร่วมทีมท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอลเช่นเดียวกันเมโทร บอร์นมัธวางแผนที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอสำหรับมาร์กอสเซเนซี่ในเดือนนี้แม้ว่ากองหลังชาวเจนไตในวัย 28 ปีจะปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่มาแล้วหลายครั้งและสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามโดยมียูเวนตุสและบาร์เซโลนาให้ความสนใจอยู่ทอล์กสปอร์ต จิโรนาบรรลุข้อตกลงทางวาจากับบาร์เซโลนาเรียบร้อยสำหรับดีลขอยืมตัวมาร์คอังเดร แทร์สเตเกนผู้รักษาประตูชาวเยอรมันมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน ฟูแลมกำลังเจรจากับอูดิเนเซ่สำหรับดีลคว้าตัวอาตูอัตตากองกลางดาวเด่นชาวฝรั่งเศสสกายสปอร์ต แอตเลติโกมาดริดได้ list ชื่อมิดฟิลด์ที่จะเข้ามาแทนที่คอเนอร์กาลาเกอร์ที่ย้ายไปท็อตแนมสเปอร์ซึ่งประกอบด้วยชูอัลโกเมสจากวูฟแฮมตันวันเดอร์สเอเดซอนจากอาตาลันตาและมาร์กกาซาโดจากบาร์เซโลนามาเตโอโมเรโต โดยในรายของเอเดซอนรับรู้เป็นอย่างดีถึงความสนใจจากแอตเลติโกมาดริดและเจ้าตัวต้องการย้ายไปเล่นกับทีมดังจากสเปนเช่นกันซึ่งตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังเจรจากันอยู่แต่ไม่ง่ายเพราะอาตาลันตาต้องการเก็บดาวเตะชาวบราซิเลียนวัย 26 ปีไว้ใช้งานต่อ ส่วนโกเมสกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนาโปลีเช่นกันคอร์ตออฟไซด์ อินเตอร์มิลานไม่มีความลังเลที่จะใช้ออปชั่นซื้อขาดมานูเอล อาคานจีเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติสวิสที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนถึงช่วงซัมเมอร์ที่ราคา 15 ล้านยูโรหรือประมาณ 540 ล้านบาทฟาบริซิโอ โรมาโน Official แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลสด้วยราคา 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 840 ล้านบาทโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2031 Official ฟิออเรนติน่ายืมแจ็คแฮร์ริสันปีกชาวอังกฤษของลีดส์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ Official โอลิมปิกลียงคว้าตัวโนอานาเตกองกลางดาวรุ่งชาวเดนมาร์กมาจากบรอนบี้ด้วยราคา 7.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 270 ล้านบาทโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2031
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข่าวสารการย้ายทีมวันนี้สนุกสุดมันรวดเร็วกระชับฉับไวเนื้อเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำนะครับแต่หากชื่นชอบคลิปแบบนี้แน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับภาคฟุตบอลด้วยนะครับ
หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นมีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ด้านล่างข้างโลโก้ช่องนะครับอย่าลืมกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกันเยอะๆเวลาคอมเมนต์เนี่ยข้อความมันจะเด่นชัดและผมก็จะเห็นง่ายขึ้นรวมไปถึงผมจะตอบกลับทุกคอมเมนต์ให้เลยนะครับสำหรับสมาชิกที่กดสมัครเข้ามาและนอกจากนั้นมันยังเป็นการ support ช่องภาคฟุตบอลนะครับให้นำเสนอข่าวให้กับเพื่อนๆได้รับชมเป็นประจำทุกวันด้วยหรือถ้าใครยังไม่มีนุน sub ก็สามารถกดแค่ไลค์กับแชร์ก็เพียงพอแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิมครับ